พี่น้องซดน้ำโกโก้มีแห้งเงางิว แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง มาอยู่ออสเตรเลียก็มีแกงผักขี้เหล็กกินได้พี่น้องนี่ยายนางก็สดๆจากเครือ ค่ะ แซ่บ นัว เลิศ ใส่บักแข้ง ใส่หนังไปน้ำ ที่สุดเลย พี่น้องออสเตรเลียสนใจสั่งขี้เหล็กต้มนะคะ สั่งกับน้าช่วยได้ย่านางก็มี หน่อไม้แบบแกง หน่อไม้ แบบเอาไปกินกับป่นนะพี่น้อง เห็นไหม ผักขี้เหล็ก หน่อไม้แบบแกง หน่อไม้แบบหนึ่งแบบไปกินกับป่นนึงสิ สอมส่งค่ะผักอย่างอื่นก็มีเยอะมาก บักก้งบักอันยอดบักกอดกิ้งบักกอกกิ้งผักหวาน เยอะ ค่ะ ส่งเฉพาะในออสเตรเลียนะคะ แซ่บ ผักทุกอย่างปลอดสารค่ะ เป็นออร์แกนิก ปุ๋ยคอก ปลูกเองกินเอง เหลือกินก็ขายจ้ะ อีนี่ช่วงขายผักซอยหน้า <laughs> ไปไหนมั่งคะ ไปเอามาเบิ่งกันหน่อยกินมาก่อนกำลังอาเจียนไป เอามาโซ่จ้ะ เอาส้มแบบอันเป็นกระถางไหมน่ะเรียกแบบไหนส้มกินจ้ำบ่ ที่ส่งไปรษณีย์ได้ไหม จังส่งได้ไหม ค่ะ
ก็จะอ่อนคักนะ งามเนาะ
อันนี้น่าช่ำเดินไปมามันมาออกกล่องน้ำกันอยู่ไหมว่า
เอา 2 อาทิตย์2 อาทิตย์อันนี้
มันมาเบิ่งห่างให้เห็นหน้านั้นก็มา อันนี้คือกิ่งชำกิ่งมะกอกป่าชำค่ะ
เอา เอา
ชำอันนี้คือหากเขารากที่งอกออกมาแล้วค่ะพร้อมส่งขนมตัว
เป็นตังเงินนะ
ยังมาจะไปเห็นอะไร นี่กิ่งเท่าไหร่นี่เอาถือไว้อู้ มีใบโป้งมา
ส่ง เวลาเขาส่งเขาสิบ่ได้ส่งแบบที่มันมีหากมีนี่เด้เพราะว่ามันสิหลุดแม่นบ่
เอา โอ้สิตัดไหมส่งให้ตัดแล้วก็ส่ง
ตัดตัด แม่นให้เพิ่นไปแช่เองแค่แช่น้ำซื่อๆบ่ได้ผสมหยังพร้อม
โอเค นี่เหรอ
โอเคไหม
สนใจก็ทักมานะคะ
ไปแล้วนะ